สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้เราจะมาส่องความรักความสัมพันธ์ของเขาสองคนที่กำลังแตกแยกแตกคอกันเพราะเรื่องอะไร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เรามาตรวจสอบกัน ลัคนาราศีของคุณและเขาเราสองสามคน ริบบ้าราศีตุลธาตุลม ซักเซตเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม วีนัสราศีพฤษภราศีตุล แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ วิโก้ราศีกันธาตุดิน ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมี เจ็ด สิบหก สี่ เก้า ห้า หก สาม แล้วก็สิบสามนะคะ เรามาดูกันว่า คนรักเก่านะคะ เขา ยังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ สาเหตุปัจจัยอาจจะมาจาก คุณก็ได้ที่ทำให้เขาสองคนนะคะ แตกแยกแตกคอกันนะคะ คนรักเก่า เขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ แปดกทา มีการอยากจะติดต่อพูดคุยส่งข้อความนะคะ สื่อสารมาถึงคุณนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงไหม เขายังรักและก็ยังผูกพันคุณมากๆ แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ยนะคะ มือที่สามเนี่ย หรือว่าคนที่เขาเลือกณตอนนี้เวลานี้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้หึงขี้หวงและหวาดระแวง ชอบชวนเขาทะเลาะนะคะ เพราะว่าความที่คนรักเก่าของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะคะ ชอบหวานเสน่ห์ ชอบโปรยเสน่ห์ไปทั่วนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุปัจจัยให้มือที่สาม หรือว่าคนที่เขาเลือกอยู่ณตอนนี้เวลานี้นะคะ ขี้หึงขี้หวง แล้วก็พยายามที่จะบังคับให้คนรักเก่าของคุณนะคะ อยู่ใต้อานัตนะคะ แล้วก็สั่งแล้วก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างนะ การทะเลาะกันของเขาสองคน คุณมีผลด้วยนะ คุณเป็นสาเหตุปัจจัยหนึ่งด้วยที่ทำให้เขาสองคนมีปากมีเสียงกัน และทำให้คนรักเก่าของคุณ คิด เสียดายคุณและอยากจะกลับมาหาคุณนั่นเอง อาจจะมีคำพูดนะที่บอกว่าเออไม่น่ามาเลือกมือที่สามเลย ไม่น่ามาอยู่กับเธอเลย เธอเป็นคนนะขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวขี้หึงอึดอัดอะไรก็ว่าไปนะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ยมีการเปรียบเทียบคุณและมือที่สาม หรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือกอยู่นะตอนนี้เวลานี้นะคะ และก็เรามาดูกันว่า สาเหตุนะคะของเขาสองคนที่เขาทะเลาะกัน แล้วก็แตกแยกแตกคอกันเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุอะไร สาเหตุที่เขาสองคนแตกแยกแตกคอกันนะคะ เกิดมาจากสาเหตุอะไร สาเหตุที่เขาสองคนแตกแยกแตกคอกันเกิดมาจากสาเหตุหนึ่ง มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แสดงออกถึงความรักแล้วก็คิดถึงหรือว่าพูดหรือว่าเกริ่นนะคะ เปรียบเทียบความสัมพันธ์อดีตกับปัจจุบันนะคะ ว่า เหมือนกับว่าเออคนเก่าของคุณเนี่ยคบกับคุณแล้วเขาได้รับอิสระเสรี อยากจะไปไหนก็ไปนะ ไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบอึดอัดแบบนี้ ก็เลยทำให้มือที่สามนะคะ โกรธแล้วก็โมโหว่าอ่าในเมื่ออยู่กับคนเก่าแล้วใช้ชีวิตมีความสุขสะดวกสบายมาเลือกเขาทำไมอารมณ์นี้สาเหตุของการที่แบบชวนกันทะเลาะนะคะ เพราะว่าคนของคุณเนี่ยพูดถึงการที่แบบ เออไม่ได้รับอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะ ไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวก็ไม่ได้ รู้สึกอึดอัดไปหมดนะคะ คืออยากจะจบความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้เลย ก็เลยทำให้มือที่สามหรือว่าคนที่เขาเลือกอยู่ด้วยนะตอนนี้เวลานี้โกรธโมโหหึงหวงนะคะ และสาเหตุที่ทำให้เขาสองคนแตกแยกแตกคอกันอาจจะเป็นรายได้ นะคะ การกินการอยู่การใช้ชีวิตที่จากที่เคยมีรายได้ นะคะ ที่มันเหมือนกับว่าชัดเจนนะ อาจจะเหมือนกับว่าพอเงินเดือนออก เขาสองคนจะชวนกันไปกินไปดื่มนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ แต่พอเหมือนกับว่าอยู่กันไปนานๆ คนรักเก่าของคุณมีการปกปิดในเรื่องของรายได้บางอย่างไว้ เหมือนอาจจะไม่ เอ่อ ไม่ให้เงินมือที่สามใช้ หรือว่าอาจจะให้ใช้น้อยเกินไป หรือว่ามีการงบงิบนะคะ ไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวนะ ทำให้มือที่สามสงสัยว่าคนของคุณเนี่ยไม่ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าปกปิดในเรื่องของรายได้ นะ ไม่ให้มือที่สามรู้ ก็เลยเป็นสาเหตุของการแตกแยกแตกคอกัน และ สาเหตุของการแตกแยกแตกคอกัน มือที่สามสงสัยว่า คนรักเก่าของคุณนะคะ มีการวนเวียนกลับมาพูดคุยหรือว่ามาเจอกับคุณ นะคะ สงสัยระแคะระคายนะ อาจจะเป็นในเรื่องของโทรศัพท์ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบเหมือนแอบแชทแอบคุยกับใครก็ได้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้ แต่พฤติกรรมของคนรักเก่าของคุณทำให้มือที่สามสงสัยว่าเขา กลับมาหาคุณมาคุยกับคุณหรือเปล่า หรือว่าแบบมีการแอบอ้างว่าไปกินไปเที่ยวไปดื่มกับเพื่อนนะแล้วก็แอบมาเจอคุณหรือเปล่าอารมณ์นี้เหมือนเห็นออกนอกบ้านบ่อยๆนะคะ ไปทำอะไรไปไหนมาไหนคนเดียวบ่อยๆ ก็เลยทำให้มือที่สามนะคะ สงสัยว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยแอบมาหาคุณหรือเปล่า เป็นสาเหตุทำให้เขาสองคนนะทะเลาะกันแตกแยกแตกคอกันนะคะ และ คนรักเก่าของคุณนะคะ มีพฤติกรรม นะเกี่ยวกับ ความรัก นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์บางสิ่ง อาจจะเป็นในเรื่องของการที่จากที่เคยมีความสุขนะคะ เวลาที่มีอะไรลึกซึ้งกันกับมือที่สาม แต่ ปัจจุบันนี้เริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย เริ่มเหมือนกับมีการนอนหันหลังให้กัน มีการนิ่งเฉยใส่กัน มีการไม่อยากจะไปไหนมาไหนด้วยกันแล้ว อารมณ์นี้เป็นสาเหตุเป็นปัจจัยทำให้มือที่สามมีความสงสัยว่าคนรักเก่าของคุณกลับมาหาคุณหรือเปล่า หรือว่านะคิดถึงคุณหรือว่าไปมีอะไรลึกซึ้งกันกับคุณหรือเปล่าอารมณ์นี้ แค่คนรักเก่าของคุณเหมือนไม่มีการที่แบบเอ่อมีอะไรร่วมกับมือที่สามนะคะ เขาก็สงสัยแล้วว่าคนของคุณเนี่ยกลับมามีอะไรสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกับคุณหรือเปล่านะคะ เป็นเหตุปัจจัยให้มือที่สามนะคะ เฝ้าติดตามพฤติกรรมของคนของคุณอยู่เงียบๆ และ สาเหตุที่ทำให้เขาสองคนแตกแยกแตกคอกัน อาจจะเป็นในเรื่องของ เหตุการณ์เรื่องราวที่ มือที่สามนะคะ เป็นคนที่พูด พูดเรื่องของคุณนะคะ พูดเหมือนกับว่า พูดใส่ร้ายคุณหรือพูดแบบ แซะนะคะ กระแนะกระแหนคุณว่าคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณดีก็กลับมาหาคุณสิอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขามีการประชดประชันนะคะ คนรักของคุณเนี่ยประชดประชันมือที่สามนะคะ เออ เราก็เลิกเราก็จบความสัมพันธ์กับเขามาตั้งนานแล้ว เธอจะสงสัยอะไรอีก เธอจะหึงจะหวงอะไรอีกนะคะ เพราะว่าคุณนั้นหน้าตาสวยดูดีกว่ามือที่สาม ทำให้มือที่สามมีความรู้สึกนะคะ เหมือนกับว่ากลัวว่าคนเก่าของคุณจะกลับมาหาคุณนั่นเอง และนะคะ เรื่องนะสาเหตุที่ทำให้เขาสองคนแตกแยกแตกคอกันเป็นในเรื่องของการเงินค่ะ จากที่เคยนะคะ ใช้เงินร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นกระเป๋าเดียวกัน หรือว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย support ดูแลในเรื่องของการเงินมือที่สามเป็นอย่างดีนะ ขอกี่บาทก็ให้เท่านั้น หรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นสายเปย์ เป็น เป็นคนที่แบบควักกระเป๋าให้มือที่สามนะคะ อยากจะกินอยากจะใช้อะไรก็ใช้ แต่ปัจจุบันนี้คนของคุณมีการแบ่งสรรปันส่วนนะคะ ให้มือที่สามแบบน้อยกว่าเดิม ทำให้มือที่สามไม่พอใจว่า อ่า ทำไมเดือนนี้ให้ฉันพันเดียว ทำไมเดือนนี้ให้ฉันสามพัน เดือนที่แล้วให้ฉันห้าพันนี่ ก็เลยทำให้มือที่สามมีความสงสัยว่า คน รักเก่าของคุณนะแบ่งสรรปันส่วนรายได้ต่างๆมาให้คุณด้วยหรือเปล่านะคะก็มีความที่แบบสงสัยคนของคุณอาจจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้นะคะอาจจะเอาไปกินไปเที่ยวไปดื่มกับเพื่อนกับฝูงนะคะแล้วก็เหลือมาให้มือที่สามน้อยนะก็เลยทำให้มือที่สามเครียดแล้วก็สงสัยและสุดท้ายนะคะยังไม่ท้ายสุดมือที่สามมีการตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเซนส์หรือว่าสัมผัสของตัวเองที่รับรู้ได้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะไม่สามารถที่จะเป็นครอบครัวได้นะแต่ก็พยายามที่จะแสดงออกว่าตัวเองมีความสุขนะกับความสัมพันธ์นี้อยู่แต่เมื่อถึงเวลาที่จะเหมือนต้องจบความสัมพันธ์กันไปนะคะไปเจอความสัมพันธ์ใหม่มือที่สามก็พร้อมที่จะไปนะคะก็เลยเป็นเหตุปัจจัยที่เหมือนกับว่ามือที่สามเนี่ยคือหวงคนของคุณหวงคนรักเก่าของคุณไว้เพื่อที่จะกอบโกยในเรื่องของการเงินนะคะความสุขของตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ไม่ได้หวังในเรื่องของการสร้างครอบครัวกับคนของคุณนะคะหวังความสุขเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวและนะคะเหตุการณ์เรื่องราวนะคะที่จะทำให้คนสองคนแตกแยกแตกคอกันเพราะว่าคนของคุณมีการคิดถึงคุณหรือว่าความสัมพันธ์เก่าๆที่เป็นครอบครัวถ้าหากคุณกับคนรักเก่าของคุณเป็นครอบครัวแต่งงานกันมือที่สามคิดว่าอีกไม่ช้าไม่นานนะคะการที่คุณกับคนรักเก่าของคุณจะกลับมาเป็นครอบครัวกันมันก็ไม่ยากนะเพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยมีในเรื่องของความอ่อนโยนมีเรื่องของความเซนซิทีฟมีในเรื่องของความที่แบบเป็นคนรักครอบครัวมากๆฉะนั้นแม้มือที่สามจะพยายามที่จะเหนี่ยวรั้งคนรักของคุณไว้นะตามความรู้สึกตามคำพูดของตัวเองแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งในเรื่องของพรหมลิขิตชะตากรรมได้มือที่สามก็ต้องยอมรับความจริงยอมรับความเจ็บปวดนะคะคือมันเหมือนกับว่าอาจจะเหมือนกับหมดช่วงเวลาของชีวิตที่จะต้องเหมือนกับมาใช้ชีวิตคู่กับคนรักเก่าของคุณแล้วอารมณ์นี้นะรู้รู้ตัวว่าไม่ใช่คู่ของคุณนะเหมือนกับว่ามือที่สามน่าจะมีไม่ไม่สามารถที่จะมองหาช่องทางหรือว่าโอกาสที่จะสร้างครอบครัวกับคนของคุณได้นะเพราะว่าคนของคุณเนี่ยรักคุณแล้วก็รักครอบครัวมากๆแล้วก็เหมือนกับคิดหาวิธีหาโอกาสจะกลับมาหาคุณนะก็เลยทำให้มือที่สามแบบตอนนี้พยายามจะควบคุมคนของคุณไว้ก่อนนะคะเท่าที่จะทำได้อารมณ์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาสองคนอาจจะมีปัญหารุนแรงกันและท้ายที่สุดอาจจะมีการจบความสัมพันธ์กันนะคะ คนรักเก่าของคุณอยากจะบอกอยากจะเล่าอะไรให้คุณฟัง เจ็ดเหรียญ คนรักเก่าของคุณบอกว่า วิบากกรรมชะตากรรมตอนนี้เขายังชดใช้ไม่หมดเลยนะคะ ก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่อดทนรอไปก่อนนะคะ อนาคตข้างหน้า คนรักของคุณเขาบอกว่าคือเขาไม่สามารถที่จะทนอยู่กับความสัมพันธ์นี้ได้ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่ามือที่สามนะคะ หรือว่าคนที่เขาเลือกอยู่นะตอนนี้เวลานี้ไม่ได้มีใจรักที่อยากจะอยู่กับเขา แล้วก็ไม่เชื่อใจเขา ไม่ไว้ใจเขา ท้ายที่สุดแล้ว อาจจะเป็นมือที่สามนั่นแหละ ที่จะไปจากเขาเองนะ เพราะว่ามือที่สามเหมือนร้อนรนทุกข์ทรมานมากนะคะ จนคนของคุณคือไม่สามารถที่จะพูดเกลี้ยกล่อมให้มือที่สามนะคะ ใจเย็นๆหรือว่ารอเนี่ยนะคะ คือมันเหมือนกับว่าท้ายที่สุดแล้วถ้ามือที่สามไม่อยู่จริงๆ มือที่สามปล่อยเขาจริงๆเนี่ย เขาก็ต้องกลับไปหาคุณ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณ เขาอยู่เพื่อชดใช้ในส่วนที่เขาจะต้องชดใช้ให้กับมือที่สามนะคะ เมื่อหมดวาระความสัมพันธ์กันแล้ว เขาก็จะกลับไปหาคุณ หรือว่าอาจจะรอรอถึงช่วงเวลานั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่คนรักเก่าของคุณอยากจะฝากมาบอกกับคุณเนาะ ก็เหมือนกับว่าคืออยู่เพื่อชดใช้ในเรื่องของวิบากกรรมแหละ รอจนกว่าวิบากกรรมนะคะ ความสัมพันธ์มันจะจบลง ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ